เอาแล้วนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KaoKung Kub และก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะแล้วก็อยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะผมนะและในครั้งนี้นะผมนะผมไม่ได้มาอยู่คนเดียวนะผมนะผมมากับเพื่อนคนดีคนเดิมผมนั่นเองนะผมนะช่วยอ่านชื่อคนข้างหลังผมนิดนึงนะผมนะคนนี้เลย อ่านว่า
อ่านว่าอะไรอ่ะ
อ้าว
อ่านดิ
อ่านว่าก้าวคุงครับนะครับผมนะเย้
อ่านในคุณอ่ะ
เย้ KaoKung Kub เย
เย้
้
เย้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 
เย่และวันนี้เราก็มาอยู่กับ
เออ
deerzone ที่ไม่มี X2 นะผมตัวปลอมนะเนี่ยตัวปลอมตัวปลอม
แล้ววันนี้คุณพาผมมาทำอะไรเนี่ย
เราจะพา deerzonex2 มาเล่น bedwars ครั้งแรกกันนะผมนะเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
นะครับผมไม่เคยเล่นเลย
ถือว่าเป็น
ปกตินี่ผมบ้านอ่ะ
ครั้งแรกของเขานะผมนะ
แม่เขาถือแอมมาเล่าครับปกติ
เพราะว่าแอดมินเขาเซตให้เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเล่นให้นะผมนะวิธีการเล่นคืออ้าว
คือเฮียอะไรวะคือเฮียอะไรวะ
วิธีการเล่นก็คือ
เอาแล้ว
เราต้องมาเก็บของตรงนี้ <laughs> เราต้องมาเก็บของตรงนี้
ตรงนี้คือตรงไหนของมึงวะ
ตรงนี้หันไปดูสิ
อ๋อ
ตรงนี้
อ๋อ
เราต้องมาเก็บของอ่ะฮะแล้วก็ ABC สองตัวนี้จะสามารถแลกของได้ก็จะได้ของที่แตกต่างกัน อันนี้ใช้เพชรในการอัปเกรด อะไรอย่างนี้อ่ะฮะ ก็จะถือว่าเป็นการอธิบายคร่าวๆนะผมนะและ
ผม
ก็ รู้กฎการเล่นbedwars อยู่นิดนึงใช่ไหมว่ามันจะชนะยังไง
ไม่รู้ครับ
อ่าไม่รู้เลยเหรอ
ไม่เคยเล่นครับผมไม่เคยเล่นไง
คุณนี่คุณไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ผมเคยเห็นแต่แบบฝรั่งเล่นนะแม่งป่าบล็อกอย่างรัว ข้ามกันไปข้ามกันมาแล้วก็ตีตีกันใช่ไหม
อ้าวเสียงนี้แปลว่ามันมีเตียงหนึ่งได้บึ้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาแล้วผมต้องเล่นไงอ่ะ ผมไม่มีบล็อกของคุณอ่ะ
โอเคเดี๋ยวจะอธิบายสั้นๆแล้วกันเนาะ ของพวกนี้เมื่อเก็บมาปุ๊บ
ครับ
เมื่อมากดคลิกขวาที่ Villager ตัวนี้ จะมี item ให้อ่าฮะ
อ๋อ
จะมี item ให้โดยแต่ละ item นั้นจะมี ราคาที่ต้องจ่ายในการใช้งานก็
อ๋อผมเข้าใจแล้ว คือผมแลกขนแกะมาเต็มเลยตอนนี้
คุณมีคนมา
เฮ้ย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 
คุณมีคนมาฆ่ามัน
เฮ้ยมันเอามันโง่คุณมันลงไปแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมีสีชมพูมาบ้านแล้วเนี่ยเอามันดีเอามันดีเดี๋ยวผมเอาเองมาไอ้ไก่เนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยกูไอ้ควาย ตายเลยอ่ะเอาไม่ได้เกิดเหรอ
เอ้า ได้เกิดครับได้เกิด
เดี๋ยวผมมาแล้วผมมาช่วยคุณละ มึงนะคนเขาอยู่ตกกระตายว่ะ
คุณ ผมต้องระวังสีชมพูไว้เนี่ย
เออ
แม่งจ้องจะเล่นแล้วเนี่ย
ไอ้กูเล่นไม่เป็นใช่แล้วไอ้เหี้ยกูทุบบล็อกแม่งทิ้งอ่ะ
แต่เขาอยู่นี่ไง โห
อะไรวะ
แล้วแล้วสีชมพูคนนี้คือแม่งเป็นงานจัดอะ เอื้อผมตาย
ผมเอาให้ผมเอาให้เอาเนี่ยตายเลยเห็นไหมโดนผมฆ่าแหละ
อุ้ยสวยครับสวยครับ
โอ๊ย ไอ้เหี้ยตกอีกแล้วกู
โอกาสชนะเราก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย มึงก็รีบเกินมึงก็รีบเกินมึง enchant ดาบไปแล้วเหรอคุณผมตาย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกูลืมดูว่าเฮ้ยทำอะไรบ้านกูเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะตีแรงยังอ่ะโห7 โกล7 โกล ผมอัพ
คุณรีบกันเตียงให้
มาเด้
คุณรีบกันเตียงให้ด้วยนะครับผม
เกมกันให้กันให้
เฮ้ยกูตกอีกแล้ว อะไรวะ ช่วงนี้เป็นอะไร
เฮ้ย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  นี่อันนี้ผมผลักมันโอ้เตียงพังอ่ะ ใช่ป่าวะ
ใช่ระเบิดไปแล้ว
โอ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ทุบแป๊บเดียวเตียงกูพังไอ้เหี้ย ถ้าพังแล้วทำไงครับ
ก็เกิดใหม่ไม่ได้ไงครับ
โอเคแล้วผมไปบุกบ้านคนอื่นเลยแล้วกัน เฮ้ยคุณก้าวผมไปช่วยคุณนะ
เอื้อ ผมแนะนำให้คุณเอาทองไปซื้อไม้แล้วก็เอามาอัปเกรด
อ๋อเป็นบล็อกไม้เหรอครับ
ใช่คืออัปเกรดเรื่อย
เอาไม่ให้กูซื้ออ่ะ เอ้า
ๆมันใช้สี่ทองในการซื้อไม้
กูก็มี6 อันแล้วนี่หว่า
วัดไดมอนด์อยู่ไหนวะ อ๋อข้างๆเอ้ย ให้คนซื้อของมากันเรื่อยๆอะโอ้โห เห็นคนก๊อตบิดมาเลย
มันคนเราผมกำขาให้ เฮ้ย ไม่ได้มันทำไมมัน หน่วงอะครับ <laughs> ตั้งถึงไม่ได้อย่างนี้นี่ บอกเลยหนาจัดอะ
เออ แหวะ พี่คนมา
กูตีอยู่ตีอยู่กูตีอยู่มาช่วยกู
เคียมันซื้อระเบิดมา
เย้ยทันไหมเนี่ย เฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิ
ไม่ทัน
แพ้แล้วเหรอ
โอ้โหฝั่งนี้ก็มา
ชิบหายละ
ฝั่งนี้ก็มาข้างหน้าก็มี
เฮ้ยผมเริ่มเข้าใจแล้วคุณว่ามัน
หาย
ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ตกไปแล้วไอ้ควาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลมแหลมแหลมหมอแหลมหมอ ตกไปแล้วไอ้
คุณชิบหายแล้วเราโดนลุม
ฮะ
เป็นไร
ไอ้เหี้ยปิงยันเละเด้งอ่ะเหี้ย
ใช่เหรอเด้งเหรอ
เออ
เคียมันมีครับ
เด้งเลย ถ้ากูใช้คำสั่งเดิมมึงได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
เหี้ยไม่ได้ อยู่หน้าไหนไม่รู้แหละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีคริสต์มาสด้วยไอ้เหี้ย
สักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปดูให้
ไอ้เหี้ยอย่างเกมมีเหี้ยอะไรอ่ะ เข้าแล้วอย่างเงี้ยครับ
คุณใช้เน็ตค่ายไหนเนี่ย
ก็คนทำแมปแม่งเท่ไป เท่จัด ที่แม่งลงทุนยังวะ สร้างแมป
เอื้อแตก ให้เอาทองไปแล้วก็ เดี๋ยวคุณรอเก็บทองให้ผมก็ได้
ผมซื้ออะไรก่อนดีเนี่ย
ไม้ไม้
ไม้
ทองอันอีกอันนึง
เฮียมาเล่นสร้างบ้าน
เออกูล่วงเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอมันเร็วจังวะ
เออมันมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมามันเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดไอ้ควาย
เห็นละเห็นละเห็นละ
เฮ้ยไอ้ควายเอ้ยระเบิด โอ้ยเตียงพัง
โอ้โห
มาเว้ย
จะว่าเราจะไปบุกด้วยกันแม่งเลย
ใจเย็นใจเย็นเอาใครกูกันบ้านให้ได้ก่อนนี่ไอ้กูเล่นเป็นกัน สัตว์มากูไปกันเลยไอ้เหี้ยแต่แม่งมีพวกเออมา พังบ้านกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตายแล้วแม่งยังไม่ทำเหี้ยอะไรแม่งบุกอะไร
ไม่เห็นไอ้ข้างๆแม่งกำลังเตรียมของแบบแม่งใช้ end stone ด้วยเฮีย
ไม่รู้จัก
งั้นเดี๋ยวรอบนี้
เร็วเร็ว
กูช่วยกันดีกว่าตอนนี้เราจะไม่ห้าวตอนนี้เราจะ กันอยู่ฐานแล้วก็เก็บ diamond ไปเรื่อย
อะไรอะทำไมแลกไม่ได้วะ
โอ้โหตลอดเลยกู โอ้น้ำเงินบุกเดี่ยวไอ้เหี้ย
เล่นแบบ safety ทีมเดียวเหรอ่ะ
ไม่ใช่กูมันเหลืออยู่คนเดียวแล้วไอ้เหี้ยแม่งโดนสีแดงถล่ม
อ๋อ เว้ยถ้ามันมีระเบิดแล้วทำไงน่ะตัวเลย
เอาหนาๆมันจะได้
โอ้ยว่านี่ก็หนานะ
เพราะว่า ถ้ามันหนามากอะมันต้องใช้ระเบิดหลายชั้นไง
ฮ่า โอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่งไปตีคนตกมา แต่กูเห็นในมือมันมาเพราะระเบิดด้วยไอ้สัตว์
แวร์ครับมามามา ปุ่มปุ่ม แล้วอะไรไอ end stone นี่ระเบิดระเบิดเข้าอ่ะ
เข้าเข้า
โอ้โหย
แต่มันไม่เยอะมาก
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูลองใช้ระเบิดเล่นดู
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหสีขาวแม่งอัจฉริยะจัด
เกิดอะไรขึ้นนะ คือ
คุณดูทางตรงสีเหลืองดิ
เฮ้ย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  อะไรกูเห็นมันเดินเดินเล่นกันอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
สีเหลืองยังอยู่อีกเหรอวะ เรียบร้อย เก็บสีเหลืองไปละ เหลือสีเทากับสีขาว สีขาวปลูกยังไงดีวะ เฮ้ยสีขาวฐานมันไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นี่หว่า
สีเอเมอรัล
ไอ้นั้นไม่อยากอยู่กลางนานะเว้ยมึง เตรียมกับฐานด้วย
ฮะ อะไรนะ
สีเทา สีเทา ไม่มีธนู
ว่า
สีเทา
เฮ้ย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 มันปาอะไรเข้ามา
ไปบอล
หาย
เฮ้ยกดผิด
หาย อีมันเล่นมันเริ่มเล่นแหละไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเตียงหายไม่หายโอเค
โอเคจบเกม
เย
เรียบร้อยช้นะ
เย้
มี top kill ให้ดูด้วย ด้านขวา อะไร
คิวเก้าคุงเนี่ยไม่มีกูเลยสัตว์อยู่แต่บ้าน
โอเคออกได้เลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับลดเสียงเกมแป๊บนึง <coughs> เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะผมนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง
เดือโซนด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับคนที่มาเล่นกับเราในวันนี้ก็เดียโซดเอ้ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยมาขวางทางชิบหาย โอเค ก็ใครอยากเล่นจะทิ้งลิงก์ IP ไว้ให้ด้านล่างนะผมนะ IP นี้ ID แท้ ID เถื่อนสามารถเข้าได้หมดเลยนะผมนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้เจอกันละเจอกันไปละบาย
อ่าเย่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  เย่เย่เย่
จุ๊บอ่ะ
ไม่เต็ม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 
เดี๋ยวมึงก็โดนทัวร์ลงอีกรอบนึงหรอก